สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดกันนะคะ เป็นแกงเผ็ดไก่ค่ะ ใส่ทั้งหน่อไม้แล้วก็ฟักทองนะคะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของไก่ค่ะ แล้วก็กะทิ น้ำพริกแกงเผ็ด ใบโหระพา แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ที่สำคัญวันนี้นะคะ ของเราก็จะมีทั้งหน่อไม้นะคะ เป็นเส้นๆที่ล้างแล้วก็ต้มแล้วนะคะ กับฟักทองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะในกระทะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกแกงเผ็ดเลยนะคะ จากนั้นนะคะตามด้วยกะทิค่ะ กะทินี่เราค่อยๆใส่ทีละน้อยนะคะ ค่อยๆเติม หรี่ไฟนะคะ ให้ไฟอ่อนลง แล้วก็ค่อยๆเติม
ก็หยุดแค่นี้ค่ะ
เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่กะทิเติมเข้าไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวกันนะคะ จนกะทิแตกมันค่ะ ค่ะ เวลาผ่านไปสักสิบนาทีนะคะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ฟักทองกันค่ะ น้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ น้ำเริ่มเดือดอีกรอบแล้วนะคะ เราเลยเติมหน่อไม้กันค่ะ จะได้สุกพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ทั้งหน่อไม้แล้วก็ฟักทองค่ะ ฟักทองสุกแล้วนะคะ คราวนี้ก็ปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ โรยด้วยใบโหระพาค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ
ใส่คาร์เนชั่น
สูตรคุณแม่เพิ่มความมันนะคะ โรยคาร์เนชั่นเล็กน้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ละค่ะ แกงไก่ หน่อไม้ฟักทองนะคะ ดูกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ